สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ช็อตช็อตเด็ดโบราณเด็ดสมชื่อแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยครับ พี่ดูองค์นี้นะสมเด็จองค์นี้นะครับ พี่ดูเนื้อก่อนครับ แล้วพี่ดูพิมพ์ทรงเป็นพิมพ์เกตตะลุซุ้มนะผมว่านะ คือที่ผมเอามาอยากรู้ไหมเพราะอะไรครับ พี่ดูด้านหลังครับ พี่เคยเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่เคยเห็นนะ คือผมเห็นแปลกดีนะเป็นลายดอกไม้เลยนะครับ พี่ดู พี่ว่าสวยไหม แปลกนะครับแล้วเขาเลี่ยมเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่เอาก็กะคาใจอีกครับ ถ้าไม่เอามาผมคาใจอีกอะ แล้วพี่ดูดูพิมพ์ดูทรงดูเกศท่านดูหูครับ ลึกนะครับแล้วดูง่ายนะผมว่า สมเด็จองค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์ชะลูดนะพี่ผมได้คากรอบมาเลยนะ พระไม่ผ่าน ไม่ผ่านไอไม่ได้สัมผัสเลยนะผมว่านะ แล้วพี่ดูคราบไข่ครับ แล้วพี่ดูแท้ดูง่ายนะ พี่ดูเนื้อด้านในเป็นพิมพ์ชะลูดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ คราบความเก่าดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอสองพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ พี่ดูเนื้อ ดูง่ายนะผมว่า รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ แล้วดูช่อด้านล่างครับ ถ้ามือสั่นต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับพวกพี่บอกผมด้วยนะว่าองค์ที่เท่าไหร่ราคาไหนและ อี พี ไหนนะถ้าพวกพี่จะปิดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมว่าราคาไม่แรงเลยนะครับแลกกับพระแท้นะครับ แล้วผ้าผมพระบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พี่ดูหัวเรือกระดกไหม พี่ดูดินเบ้าครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับตรงนี้ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดินเบ้าดูบัวครับ ช่อด้านล่างนะครับ โอ้พี่ดูไม่ชัด โอ้มือสั่นจังอะวันนี้ แล้วพี่ดูรอยตะไบด้านหลังกลืนไปหมดแล้วนะครับ องค์นี้ขอสองพันเหมือนกันครับ ต่อไปครับ นี่พี่หลวงปู่สุขเมื่อวานนะครับ ที่ผมมาอยู่ในกรอบเก่านี่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกพี่ดูไม่ชัดเจนนะ พี่ดูคราบ คราบฝุ่นนะครับ เป็นขอบกระบอกใช่ไหมครับ พี่ดูเป็นขอบกระบอกไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นรอยกาวนะครับ แล้วพี่ดูขี้ปิ้นด้านหลังครับ รอยปั๊มนะครับ และนี่พี่ดูห่วงเชื่อมนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่ พี่ดูรอยปั๊มครับ ขี้ปิ้นยังอยู่เลยครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาดูเนื้อครับ องค์นี้คือที่หน้าแปลกๆคือจมูกบุ๋มไปนิดนึงนะครับ รอไม่เต็มมาที่จมูกครับ แต่พี่ดูพิมพ์ดูทรงดูเม็ดเดือดครับ พี่ดูคราบตะกันดูเหือ ไม่ใช่คราบเหือ เป็นคราบตะกันนะรอยหล่อครับ แต่พี่ดูด้านหลังดูเป็นธรรมชาตินะครับ ชอบ พี่รอยหักช่อไหม องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวแป๊บครับ องค์นี้เป็นปั๊มซ้ำนะครับพี่ แล้วพี่ดูดินเบ้านะครับ พี่ดูฝุ่นจับรอยปั๊มครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าครับ แล้วพี่ดูโดดเออ รอยด้านหลังเหมือนรอยกระดานนะครับ แล้วรอยเก็บตะไบอย่างดีเลยนะครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ พี่รอยปั๊มไหม องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้ผ่านการใช้มาสักนิดนะพี่ แต่แท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูรอยปั๊ม ตัวตัดครับ รอยเก็บตะไบนะครับ พี่ดูองค์นี้ขี้ปิ้นยังอยู่เลยนะครับ เขาไม่ได้เก็บขอบไหมองค์นี้ ใช่ครับ ไม่ได้เก็บขอบ องค์นี้สึกขอ สองพันสามร้อย ครับ ผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะพี่ แล้วพี่ดูตะกั่วองค์นี้ครับ แล้วพี่ดูคราบไข่ครับ องค์นี้ผมว่าไม่ต้องส่องเลยนะ แท้ตาเปล่าเลยนะผมว่านะ พี่ดูไข่ขึ้นมาครับ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ นี่ช่อ รอยเก็บตะไบชัดเจนนะครับ แล้วพระยังสวยนะครับ แล้วพี่ดูหลังแบบ ลึกนะครับ เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนื้อตะกั่วนะพี่ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยม เลี่ยมเขาเลี่ยมมาอย่างนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นปีศูนย์แปดนะพี่ ไม่ใช่ศูนย์ห้านะ เพราะหน้าใหญ่อย่างนี้ผมว่าน่าจะศูนย์แปดนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ชัดเลย นั่นพี่เห็นรอยปั๊มไหม เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ดูความคมครับ และนี่ ดูด้านหลังดูง่ายเลยนะ พี่ดูขี้ปิ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ดูตัวหนังสือก่อนนะครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ แล้วขี้ปิ้น เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นครับ นั้นพี่เห็นขี้ปิ้นไหม ผมพยายามส่องให้พวกพี่เห็นนะครับ และพวกพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ เสี้ยนวิ่งตามองค์พระครับ เป็นกระไหลทองนะพี่ น่าจะเป็นปีศูนย์แปดนะผมว่า องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ไป ไปถึงคือขึ้นคอได้เลยนะพี่ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งวัดบวรนะครับ เป็นพิมพ์แต่งนะพี่ แล้วพี่ดูหน้าดูตา น่าจะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ พี่ดูหน้าดูตาก่อนนะครับ แล้วพี่ดู แท้ตาเปล่านะพี่ดูรอยแต่งครับ พี่ดูด้านหลังครับ เป็นกิ่งแต่งนะครับ แล้วด้านด้านก้นพี่ดูก้นถ้วยนะครับรอยจานด้วยนะพี่ พี่ดูจานจะกลืนไปหมดแล้ว กิ่งนี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ พี่ดูฝุ่นจับเป็นบล็อกวงเดือนนะ พี่ดูฝุ่นจับดูความคมดูรอยปั๊มครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูความคมดูเนื้อหา ส่วนมากผมเห็นบล็อกวงเดือนจะเส้นแตกตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยว นั่นรอยปั๊มครับ พี่เห็นรอยปั๊มไหม แล้วนี่รอยงัดกับไอ้ซิลไหม แล้วดูด้านหลังนะครับ เสี้ยนวิ่งครับ ขีปิ้น องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ นี่พิมพ์พิมพ์เดียวกับองค์นี้นะครับ พี่ดูแต่เนื้อคนละโซนกันนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านดูฝุ่นครับ ดินเบ้า ถ้าพวกพี่ดูไม่ชัดพวกพี่ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้มือสั่นนิดหนึ่ง พี่ดูรอยตะไบดูหักช่อครับ รอยหักช่อชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ สองพัน ครับ ต่อไปครับ นี่ผมจะบอกองค์นี้ใช่ไหมที่ผมเคยพูดในคลิปนะครับ ว่าคือเป็นหน้าจีนปีศูนย์แปดนะครับ คือที่แปลกก็คือปั๊มใช่ไหมครับ จริงมามันจะรอครับ คือเขาจะรอนะปีศูนย์แปด แต่ผมเจอองค์ที่สองนะครับ ที่เป็นปั๊มครับ เป็นหน้าจีนพิมพ์เดียวเลยครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ ผมว่าสันนิษฐานใน ในความคิดของผมนะ ผมว่าเขาจะมีทั้ง ทั้งปั๊มทั้งหล่อนะครับ แล้วพี่ดูองค์นี้รอยปั๊มนะครับ ไม่ได้หล่อนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพวกพี่ดูไม่ชัด พี่ดูรอยปั๊มครับ นี่ดูด้านล่างดีกว่า ดูง่ายครับ เห็นรอยปั๊มนะครับ เป็นหน้าจีนปีศูนย์แปดนะพี่ ดูด้านหลังแท้ดูง่ายนะ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ครับ limited นะพี่ ผมเจอองค์ที่สองแล้ว แล้วพี่ดูองค์นี้นะครับ พี่ว่าสวยไหม ผมว่าสวยนะ องค์นี้น่าจะศูนย์ห้านะครับ เป็นบล็อกวงเดือนด้วยครับ พี่เห็นเส้นแตกไหม เฮ้ย หรือว่าบล็อกเดียวครับเมื่อกี้ครับ อันนี้น่าแจกกรรมการไหมครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ มันสะท้อนแสงครับ พี่เห็นรอยปั๊มไหม พี่ดูไม่ชัด เป็นองค์ทองทองรอย พี่ดูรอยปั๊มนะครับ สะท้อนแสงครับพวกนี้ ส่องยังไงให้เห็นนะครับ นั่นพี่เห็นรอยปั๊มไหม ข้างบนนะครับ ถ้าใครดูไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ แล้วพี่ดูรอยปั๊มขีบปิ้นครับ ตัวหนังสือ ผมว่าองค์นี้น่าจะแจกกรรมการครับ องค์นี้น่าจะเป็นปีศูนย์แปดนะครับ เออ ศูนย์ห้า องค์นี้น่าจะเป็นปีศูนย์แปดครับ พอสีทองทองแล้วสะท้อนแสงครับ องค์นี้โทรสอบถามราคาสวยนะพี่ เดิมๆเลยผมได้มา และนี่ผมให้ดูองค์สุดท้าย ผมไปปลดจากคอคอเข้ามา เป็นหลังหนังสือเล็กนะครับ เดี๋ยว นี่นะพี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูอ่ะ แป๊บเดียวครับผม นี่นะพี่ แกะยากด้วย แข็งงึดเลย อ๋อนี่ไงออกแล้ว พี่ดูตรงนี้นะครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูหน้าดูตาท่านรอยปั๊มครับ พี่ดูเนื้อก่อนครับ พี่ดูความแห้งครับ ตัวตัดนะครับ ผิวเปิดนิดเดียวนะที่หน้าท่าน ผมไปปลดจากคอเข้ามาเลยนะครับ องค์นี้ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ รอยตะไบเก็บด้านก้นนะครับ แล้วดูด้านหลังครับ อ๋อองค์นี้เป็นวอจุดนะครับ ที่ผมเจอส่วนมากวอจุดนี้จะตะไบด้าน ด้านก้นและเก็บข้างนะครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งไหม พี่ดูรอยปั๊มครับ พี่ดูหน้าดูตา เป็นวอจุดนะพี่ และตัวหนังสือคมนะครับ องค์นี้ขอ สองพันแปด ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพวกพี่สนใจจะปิดคือขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาสอบถามราคาได้เลยครับ หรือต่อรองได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ